สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเช เชฟเปครับวันนี้จะมารีวิวรถตักหรือรถไถอะ
รถตักครับ
รถตักครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นี้ได้แล้ว ด้านนี้ ไม่ได้ ด้านนี้ได้แล้ว ด้านนี้ ได้แล้ว ด้านนี้ ได้แล้ว ด้านนี้ทำไม่ได้ ไหนลองเปิดออกมาดูก่อน ว้าวเป็นหีบสมบัติอีกแล้ว หีบสมบัติเอานี่เป็นกระจกนี่ กระจก เดี๋ยวลองดูข้างล่างดูก่อนนะคะ ไม่มีโอ้มีแผ่นนี้ด้วย มีแผ่นยา นี่ ก็จะยกตักขึ้นด้วย เดี๋ยวเขาใส่นี้ก่อน มันหลุด มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ล้อมันก็หมุนได้ นี่แต่ตรงนี้เป็นกระจกของจริงเลย นี่แล้วก็มีกระจกนี้ด้วย แล้วก็มีท่ออันนี้ในนี้เครื่องยนต์อันนี้ไฟอันนี้ที่ตัก นี่ที่ตักเดี๋ยวจะตักให้ดู นี่ก็นี่เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะ เฮ้ยแต่ตรงนี้ไม่มีกระจก แต่ไฟมันมีลายน้ำเงินกับแดง แต่ถ้ามีเกลียวไถก็เอามาใส่ได้นี่ นี่
ผานเขาเรียกผาน
ค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง
ดูข้างใต้สิลูกข้างใต้เป็นไงใส่ถ่านได้ไหม
ไม่
ไหนมีที่ใส่ถ่านเนี่ยลูก
ไหนอะ
ดูข้างที่ดูยังไม่ทั่วเลยอะลูก
อ๋อนี่ไง แต่แม่บอกว่ามันไม่มีไฟที่จริงมันมีไฟ
แต่เราจะลองเอาถ่านมาใส่ดูเนาะ
ค่ะ นี่เราได้ถ่านมาแล้วนะครับนี่สองก้อน นี่ แล้วก็ไขควงนี่ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ ด้านไหน เอาผิดด้าน อุ้ย นี่ เดี๋ยวเรามาใส่กันนะครับ
มันจะมีบอกใช่ไหมลูกว่าขั้วลบใส่กับขั้วลบ เครื่องหมายลบกับลบ บวกกับบวกใช่ไหมลูก
ก็นี่ไง
เออ มันจะมีบอกทางไหนลบทางไหนบวก ดูเอา
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ดูตรงฐานก็มีเนาะ มันจะเขียนว่าบวกกับลบเนาะ แล้วในของเล่นก็มีบอก
ฮะ นี่ไง
ใส่ถ่าน2ก้อน
แบบนี้เสร็จ
ครับ เอาปิดฝาครับ
ปิดฟ้า
เฮ้ยมันมีอีกก้อนหรือเปล่า
ฮะ
เอาแค่นั้นแหละ
ทานสามรอบนะครับเมื่อกี้
3 ก้อน
สามก้อนนะครับเมื่อกี้ผมดูผิดครับ อันนี้ ลบ แล้วก็ใส่ลงไป หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน หมุนก่อน เดี๋ยวออกมาก่อน ไฟ นี่ได้แล้ว ก้อนนี้
ปิดฝาเลยครับ
ยังนะก้อนนี้ยังไม่ได้ แต่บวกกับลบ ได้แล้ว น็อต มันเสร็จแล้ว เราจะดูกันเลยมันมีไฟตรงไหน นะ มันต้องมีปุ่มกด ตรงไหน หาไหน อยากขอดู แต่ตอนนี้ถ้าเราใส่ถ่านไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันไม่มีปุ่มเปิด
ไม่มีปุ่มเปิดปิด
ไม่มีปุ่มเปิดฮะ
ครับ
เราได้รุ่นนี้มันมีสามรุ่น
ไหนยกกล่องให้ดูหน่อยครับ มองไม่เห็นเลย
รุ่นนี้
ยกกล่องให้ดูหน่อย
ไม่มีอะไรเลยรุ่นนี้มีเพลงรุ่นนี้มีไฟกับมีเพลง เราอยากได้รุ่นนี้กับรุ่นนี้กับรุ่นนี้อยากได้หมดเลย ด้านหลังโอ้เป็นแค่ล้อ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะ อ๋อ มันตักใส่ไม่ได้ ตักใส่ต้องลอย นี่ มันยกเกลียวนี้ไม่ได้ อ่ะยกได้นี่ หนักเกินไป
อาบน้ำตายแล้วเร็ว
จะไปโรงเรียนทันไหมนะ ตักไม่ถึงอ่ะ มันตักใส่ไม่ถึง
ยังไงคันเล็กก็มีลูก
คันเล็ก โอ้คันเล็ก
เททีเดียวเต็มอ่ะ
ฮะ
เททีเดียวเต็ม
ใช่ เต็มละ
ล้อมันใหญ่มากเลยเนาะ
ฮะ
ล้อมันใหญ่ บดถนนได้เลย
แม่ดับฝายัง เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยถนน โอ้หนัก
รถคันนี้ซื้อมาคันละเท่าไหร่ครับ
ต่อ ดัก
249 บาท
แล้ว249
ครับ
พังกำแพงเมืองไปได้ไหมเนี่ยอันนี้ เลือกพังได้ แล้วเหรอ อันนี้ดันเป็นภูเขาไฟนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย